ไทย
ใช่
ไทยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มือปืนเหรอไม่ใช่
เฮ้ย
ผู้ผู้ดูแลผู้ดูแลส่วนตัวนะ
ดูแลดูแล
ไปมาทำไงถึงถึงเดินทางมาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราได้ครับ
มา มาเมื่อวาน
โอ้ว่าได้ไงภูมิใจไทยจริงๆครับ
ก
มาเที่ยวมาท่องเที่ยวหรือว่ามาภารกิจ
็ ก็มาท่องเที่ยวแล้วก็แวะไปเยี่ยมพรรคพวกที่บ้านมะนาว
อ๋อครับผม
ก็เลยแวะเยี่ยมลุงพลหน่อย
ลุงพล
โอ้นะครับนะครับลุงพลนะครับ
ไม่อยู่เหรอ
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ครับอยู่ครับแล้วไงครับออกมาแล้วครับ
ไม่มาเที่ยวนี่
มามาเที่ยวเฉยๆนะครับ
อืม
เออมาเที่ยว ก็เห็นติดตามข่าวอยู่แหละ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วบ้านนู้น บ้าน
มือไม่ว่างครับถือกล้องอยู่ครับ
บ้านแม่นะครับ
เออ
อ๋ออยู่
อยู่ด้านใน
มือไม่ว่างนะครับทุกคน
อยู่ด้านในครับในซอยครับ
มือซ้ายถือกล้องมือขวาถือกล้องนะฮะ
แล้วเห็นแกขายผ้าด้วยไม่ใช่เหรอ
ฮะ
แกขายที่ไหนอ่ะ
ขายเสื้อผ้าอยู่ในในในบ้านนะครับ
แม่สาวิตรีนั่นเหรอ
ครับขาย
อยู่หลังไหนอ่ะ
จะอยู่ในซอยครับ
อยู่ในซอยโน้นครับ
อ๋อ โอ้ผ่านมาเยอะแล้ว
มีคนมานะมี
นี่เนี่ยอันนี้ก็คนใต้ครับ
เออไปตู้ร้านมาช่วยพูดตรงนี้
<laughs>
ได้เมียคนที่สี่ครับเมียคนที่สี่
มาแล้วนะครับคนคนใต้กับคนใต้นะครับ
คนใต้รูปหล่อทุกคนนะครับเนาะ
อ่าคนแรก
อยู่อำเภอได้เหรอฮะอำเภอได้เหรอ
ผมอยู่อำเภอประแซงครับ
อ๋อบัดเอง
โอเค เดี๋ยวมาได้มาได้เมียอยู่นครพนม
ก็
อ๋อ อ๋อกลัวจะไปหาลุงพลก็ไปซะ
ก็ ก็ยังไงครับอยาก
ก็ก็ออกมาไหมอ่ะ เดี๋ยวพี่ใต้รู้ไหมเดี๋ยว
นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับมี เอฟ ซี
ไปเรียกไป
มาเที่ยวหาลุงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับไปเรียกลุงพลให้เนาะ
ลุงพลนะน่าก็น่าจะมาอยู่นะครับ
ผมอาจจะไปธุระที่บ้านเพื่อนที่บ้านมะนาวที่นี่อันนี้ก็ก็ก็ชอบลุงพลก็เลยแวะ
โอ้นะครับ
นะครับ
มือสีลุงพลนะครับ
เอฟ ซี ลุงพลมาเยี่ยมหาลุงพลนะครับ
ก็ ติดตามตลอดเลยติดตามตั้งแต่แรกเลย นู้ก็ก็แต่งอย่างอย่างนั้นคือยังไงอ่ะ
กำลังจะรำครับ
ก็รำหรือไงอ่ะ
ลำขอพรลำแก้บน
ลุงครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับก็เป็น
เลยไม่กลับไปสุราษฎร์มั้งเหรอ
มีเอฟ ซี
ไม่ได้ลบเลยครับว่านี้
อืม
มี เอฟ ซี นะครับมาเที่ยวมาเยี่ยมลุงพลนะครับ
ยุ่งกันเลยครับชีวิตไม่เคยได้ไปไหน
นี่ก็กำลังรออยู่นะครับ
เยี่ยมลุงนะครับ ท่านมาเยี่ยม
รวยก็เผือนในในหลูนองพี่ก็ก็อยากที่ใต้ลูกกับลุงพลกันเลยเออป้าฮะเชิญข้างในไป
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเข้าไปข้างในเลยนะครับ
ครับภูมิใจไทย
กล้วยไปตากล้วย ข้างในไปใต้ตัวเป็นเป็นนู่
ถ่ายกับภาพ
นี่ครับใส่ภาพก่อนนะครับ
ไปได้ไปได้ ไปเอามาเอาลงมาตรง เรือเรือเรือ
เอาแม่ให้ลุงหน่อย
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
แหล่งใต้ก่อนครับ จะไปไหนต่อครับ
นี่จะไปได้โต๊ะครับ
มะนาวมะนาวมะนาว
บ้านมะนาวเนาะ
ไล่ที ลบแต่วันนี้ ช่องเก้าวัน
แพ้หน่อย
ไปไปก็เดี๋ยวจะไปบ้านมะนาวต่อแล้วก็
จะไปซื้อมะนาว
ไปบ้านมะนาว
อ๋อ ในภาษาใต้
บริยา บ้านมะนาว
อ๋อมีญาติอยู่บ้านมะนาว
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับนะคะ
นี่นะครับเข้ามาทักทายกันนะครับ
มาจากนครศรีธรรมราช อันเดียวกันครับอะไรนะ
นี่นะครับ
โอ้โหพี่ต้นเผลอแป๊บเดียว เข้าไปเต็มจอเลย
ประมาณ
ไม่ไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับ
จะมาขอถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ได้ <laughs> ไม่มีธุระอะไร
พอดีทีมงานก็ติดตามท่านตลอดเลย ตั้งแต่เริ่มเลย
ตอนนี้ยังดำรงตำแหน่ง
เอ่อตอนนี้ผมก็ มีนิดนึง ครับ <laughs> ก็แวะมาให้กำลังใจเนาะ
ครับ ตอนนู้นเป็นไงบ้างครับ
ตรงนู้นก็ใช้ได้
โรคโควิด ได้
แอร์เนาะตอนนี้
แต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดง
อ๋อครับ อยู่กี่จังหวัดครับทางด้านนี้
ที่นู้นก็มันมันห่างๆอ่ะ มีก็ที่หาดใหญ่ที่ว่าพื้นที่สีแดงหาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นครก็เคยเป็นผมไม่ไปนครศรีธรรมราชพอดีแวะมาเที่ยวที่ กับพวกที่บ้านมะนาว
ครับ
แล้วก็ทีมงานเขาเป็น เอฟ ซี ตั้นก็เลยแวะ
ครับขอบพระคุณครับ
วันนี้ชอบอย่างแรงเลย
ครับ
คนตลอดทางเลยต้องแวะบ้านลุงพลให้ได้
ชอบชอบตรงไหน
เพราะว่าป้าแตน อย่างแรงเลยวันนี้ ป้าแตนเนี่ยต้องมาถ่ายรูปกับเขาด้วย
ชอบชอบตรงไหนบอกได้ไหมครับ
ชอบตรงตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเนาะ
นี่นะครับ
อ่านี่แหละนี่แหละอ่า
นะครับก็ เอฟ ซี ก็ถ่ายภาพเลยนะครับ
ยังไงก็ ตัวเป็นเปลี่ยนแน่นอนครับ
อ่า
เอาจะได้จะได้เลย
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คงเหมือนคนทั่วไปนะที่อยากจะเห็น ความเจริญ
ใช่
บางทีก็มันอาจจะพูดตรงเกินไปอาจจะไม่ถูกใจ
ไม่
คนที่บางทีเขา
ก็
เขาอาจจะไม่ทันได้คิด
ผมก็ติดตามอยู่ก็ตรงดีตรงดี เรื่องอื่นก็เรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าเราก็พูดไปตรงไปตรงมา แต่เหตุการณ์ก็ไม่อยากให้มันเกิดอะเนาะ
ครับ
ก็ให้กำลังใจเลย
เพราะว่าตัว ตัวผมเองนี่แหละที่ไปขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นก็ตัวเองก็โดน
ก็เห็น
เป็นอะไรวิบากกรรมครับ
เห็นแล้ว
แต่ก็ผ่านไป
ก็ผมไปกับท่านศิระ
ครับ
สภา
แล้วก็ต้องต่อสู้ครับเพื่อความถูกต้อง ไม่ว่าใคร เจออย่างผมไม่เจออย่างผมไม่รู้ ความรู้สึกก็คือผมคิดว่า
ผมก็จะ
ประมาณนี้นะครับท่าน
ให้ผมนั่งเครียด
สส
จะให้ผม คิดต่างจากคนอื่น
ใจไทยนะครับ
ก็คง ไม่มีประโยชน์ครับ ต้องสนุกเฮฮาไปกับคน
มาเยี่ยมนะครับเนาะ ทางผ่านพอดีนะครับท่านเนาะ
ครับ
มาเยี่ยม
ไม่รู้จะเครียดไปเพื่ออะไรครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เพราะว่าเรื่องมันเกิดไปแล้วนะครับ เรื่องมันเป็นคดีความมันหมดแล้วทุกอย่างก็อยู่ใน
แต่ผมมาเจอตัวจริงนี่หล่อจริงเลย
ครับ
หล่อจริง
เท่ากันเลยค่ะ
ฮะ
อันนี้ก็จะ ทำงานครับแต่งสบายสบาย แล้วพักที่ไหนครับ
ผมเดี๋ยวจะตีกลับไป สกลอาจจะไปพักอุดร แวะบ้านเพื่อนหน่อยนึง
ถ้าอุดรก็ถ้าออกตอนนี้ก็จะ สามชั่วโมงเนาะ
ไม่เดี๋ยวจะไปบ้านมะนาวก่อน
อ๋อ
ก็
ครับ
ทีมงานก็คิดถึงก็อยากจะมาให้กำลังใจก็เลยแวะ
ครับผม ยินดีต้อนรับครับคนกกอกยินดีต้อนรับครับ
มีโอกาสก็ไปนครก็ไปเที่ยวเนาะ
ถ้าไม่มีโควิดผมว่าผมผมน่าจะไปจากเหนือจนใต้แล้ว เพราะว่าอยากจะ เดินสายไปทำบุญ
อ่า
เพราะว่าที่นครศรีธรรมราชก็เป็นพระธาตุ
แล้วก็มีจตุคามรามเทพ
ใช่ครับแหล่งกำเนิดเลยครับผมก็อยากจะไปสัมผัสสักครั้งหนึ่ง นะ ใช่พี่แอดพี่แอดสัมมกรที่ทำภาษีผมอยากจะจัดการเรื่องภาษี
เขาอยู่อำเภออะไรอ่ะ
ครับถ้ามีสวนทุเรียนเยอะ
โอ้ร้านร้านราคามั้ง
ครับ
บ้านเขาอ่ะ
ก็มี เอฟ ซี ทางภาคใต้เยอะครับเขาก็เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอด ก็อยากจะไปเยี่ยมนะไปกราบนมัสการพระธาตุสักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งมันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ครับที่คนภาคใต้เขาดูแล
แต่ถ้าไปไปไปนครศรีธรรมราชต้องไปสักการะศาลหลักเมือง
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ศาลแล้วก็จะเอ่อ จตุจตุคามรามเทพอะไรอย่างนี้ เขาศักดิ์สิทธิ์
แล้วแล้วองค์จริงของจตุคามรามเทพขององค์ จตุคามรามเทพอยู่อยู่ที่วัดเลยใช่ไหมครับ
ก็ก็อยู่ที่หลักเมืองรู้สึกว่านะ
อ๋อที่หลักเมืองใช่ไหมครับ
อ่า แต่เห็นท่านทางนี้ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ของ สนามช้างนี่เขาก็ไปท่านเทวินอะไรก็ไปสักการะบ่อย
ครับ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมีความยาวเกินไปเนาะ
คือเขานับถือมาก
ครับ
เขาก็เอาองค์
เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
องค์จตุคามมาไว้ในสนามด้วย
ครับ
ถ้ามีโอกาสไปเนาะ
ครับผม
เอา
ต้องไปให้ได้ ครับต้องไปให้ได้
ให้กำลังใจ
ครับ
ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจนะ
สวัสดีนะครับนี่นะครับก็ เอฟ ซี นะครับ ก็มาเยี่ยมลุงนะครับนะครับผมอดีต
ครับปลอดภัยครับ
โลจริงๆ
สสนะครับพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมลุงณวันนี้นะครับนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ
แบ่งแบ่งลูกชายไปแล้วนะคะเนี่ย
เออ แต่จริงๆตัวจริงรอนะผมเห็นขึ้นเวทีร้องเพลงจินตลาอะไรผม
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
แต่พอเห็นตัวจริงรอจริงๆอ่ะ
ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
เอานะครับ
นะครับผม
ครับ
นะครับก็
ขอบคุณมากทุกคนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ก็อย่าลืมโฆษณาด้วยนะครับอย่าลืมชมโฆษณาด้วยนะครับ นะครับผม นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ มาดูกันอีกนิดนึงครับก่อนลงคลิปนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ